สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะน้ำผึ้งอยู่ในแบบคาเฟ่ในสวนเหมือนป่ากลางเมืองเลยค่ะ ที่น้าหลานฟาร์มค่ะสำหรับที่นี่นะคะอยู่ในใจกลางเมืองขอนแก่นเลยค่ะเรียกได้ว่าไม่ต้องออกไปต่างอำเภอนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองอยู่ตรงศูนย์กลางเลยนะคะ ถ้าใครจะมาเนี่ยบอกเลยว่ามาง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางถนนศรีจันทร์ก็ได้หรือถนนประชาสโมสรก็ได้ค่ะ อยู่ที่ถนนชาตพดุงซอย 5 ขับเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าฟาร์มที่นี่คือใหญ่มากๆ เดี๋ยววันนี้น้ำผึ้งจะพาไปดูค่ะว่าในฟาร์มที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบอกเลยว่าเขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร แล้วก็มีของกินนะคะ เครื่องดื่มให้รองท้องมากมายเลย แล้ววันนี้น้ำผึ้งคือหิวมาก พร้อมมากๆกับการมารับประทานอาหารที่นี่ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผู้ริเริ่มไอเดียน้าหลานฟาร์มกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำผึ้งนะคะป้าแดงป้าแดงทุกคนก็เรียกว่าป้าแดงนะคะ
ค่ะ
เป็นผู้ เริ่มคิดทำพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเราโชคดีตรงที่เรามีต้นทุนที่ดินเดิม
ค่ะ
เมื่อ 62 ปีที่ผ่านมา
ว้าว
คุณตากับคุณยายเก็บเอาไว้
ค่ะ
ก็เลยมาคิดริเริ่มว่าเอ๊ะเราน่าจะทำเป็น สวนเกษตร ก็เลยยึดหลักคิดตรงที่ว่าเกษตรกรรมยั่งยืน แล้วก็ปลูกพืชทำสวนแบบผสมผสาน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มาเรียนรู้
อืม
ใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยกลางคน
ค่ะ
วัยผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ ที่นี่ก็จะเปรียบเสมือนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนคน3วัย สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้หรือจะมาเดินชมก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะให้น้องน้ำผึ้งนะคะ พาเยี่ยมชมว่าเรามีต้นไม้อะไรบ้าง
อืม
ในสวนนี้มีต้นไม้ร่วม 170 ชนิด
โอ้โฮ
นะคะ 170 ชนิด
ค่ะ
มีทั้งไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับไม้ในเทรนก็คือไม้ฟอกอากาศนะคะ
อือฮึ อา
แล้วเรายังมีพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าสนใจที่เราจะมาทดลองปลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือโกโก้นะคะซึ่งเดิมทีพื้นที่สวนตรงนี้เราทำมะม่วงอย่างเดียว
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้ด้วยโลกเปลี่ยนไป เราทำพืชเชิงเดี่ยวไม่ประสบผลสำเร็จละ เราก็เปลี่ยนมาเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วเราก็ขายผลผลิตของเราในสวนที่มีความหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ให้คนเข้ามานั่งพักผ่อนเข้ามาทำงานมานั่งพูดคุยมาประชุมกลุ่มเล็ก หรือจะมาสังสรรค์เพื่อนฝูงครอบครัวคู่รักนะคะ สามารถที่จะมาทำกิจกรรมที่นี่ได้ ซึ่งในโอกาสต่อไปเนี่ยเราจะมีกิจกรรมในรูปแบบของครอบครัวเนี่ย เพิ่มขึ้นอีกนะคะ
อาได้เลยค่ะฟังแค่เนี้ยก็เริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้าหลานฟาร์มเนี่ยจะมีพื้นที่หรือว่ามีมุมไหนที่ให้เราได้เดินชมบ้างและอย่างที่บอกกันว่าที่เนี่ยไอเดียหลักๆของเขาคือเรื่องของการทำการเกษตรแบบผสมผสานที่นี่เขาก็จะมีการแนะนำแล้วก็ให้ความรู้สำหรับน้องๆนักศึกษาหรือว่าน้องๆที่สนใจเรื่องของการเกษตรอีกด้วยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมน้าหลานฟาร์มพร้อมๆกันเลยดีไหมคะถ้างั้นไปกันเลยค่ะ
น้ำผึ้งเดินมาเรื่อยๆเอามุมนี้ก่อนเอามุมนี้เพราะว่าเรามีไม้ต้นไม้สำคัญมาก ในสวนเราเนี่ยจำเป็นต้องมีเรามีต้นรวงผึ้งค่ะ ต้นรวงผึ้งนี้คุณนัททราบไหมว่าเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่10นะคะซึ่งเรามีที่นี่มีต้นมหาพรหมราชินี
อ๋อ
ซึ่งเป็นต้นไม้ของสมเด็จพระนางเจ้านะคะ เราเก็บเอาไว้พันไม้หายากแล้วเราก็มีจำปีสิรินธร ซึ่งเราทำลักษณะสวนคล้ายๆสวนพฤกษศาสตร์เพราะฉะนั้นเราก็จะมีต้นไม้ที่มีความสำคัญ นะคะต้นไม้ทุกต้นเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันเหมือน นะคะ มีป้ายนะหลานฟาร์มน้ำผึ้งไปยืนตรงป้ายนะหลานฟาร์มก่อนแล้วเมื่อเดินเหนื่อยแล้วมาเก็บภาพกันตรงนี้เลย
อันนี้ก็ถ่ายรูปนิ่งเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวจะได้แบบรู้ว่าโพสอะไร อันนี้มันหน้าดำไหมคะ
เตรียมกังหันเอาไว้เพื่อที่จะทำกังหันจำลองกังหันวิทน้ำให้นักเรียนได้มาเห็น น้ำผึ้งเดินไปตรง
อ๋อ แล้วคือกังหัน
อันนู้นก็คือเป็นกังหันตามลมธรรมดา
อันนี้ใช้ได้จริงไหมเนี่ย
ใช้ได้จริงเดี๋ยวเราจะ น่าจะสักเดือนธันวาน่าจะเต็มสวนข้างหน้านี้เลยตอนนี้กำลังออกดอกต้อนรับหน้าหนาว
อืมใช่สวยอ่ะ
แล้วเราก็มีต้นชงโคฮอลแลนด์ มีกระดิ่งเศรษฐี มีชิงช้าสำหรับ มานั่งพักผ่อนเก็บภาพน้ำผึ้งเก็บภาพอีกแล้ว
อีกแล้ว จุ ดเช็คอินอีกแล้ว
ใช่ ใช่จุดเช็คอินอีกแล้ว
เอาละค่ะ แล้วก็จุดที่น้ำผึ้งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดเช็คอินค่ะ ของร้านอาหารแล้วก็ของน้าหลานฟาร์มทั้งหมดนี่เองเห็นไหมคะ มีป้ายคำว่ายินดีต้อนรับด้วย โอ้โห ยังกับมาแบบเหมือนมาอุทยานอะไรอย่างนี้เลยนะ คือยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ แล้วใครที่มาเนี่ยอย่าลืมนะคะ กดเช็คอิน กดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะเพื่อนๆจะได้ตามกันมาเยอะๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านซ้ายมือกันดีกว่าค่ะ เห็นว่ามีเป็นสะพานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงโอ้ยดีนะเนี่ยลดความอ้วนมา ออกตรงนี้ได้พอดีเลย <laughs> อ่ะทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานนะคะ เขาบอกว่าเป็น mini skywalk by น้าหลานฟาร์ม โอ้โห ดูสิ เดี๋ยวลองไปเดินกันดีกว่านะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะมาแบบเดินเป็นคู่รัก อารมณ์เหมือนอยู่ในเกาหลี <laughs> นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สามารถเก็บภาพสวยๆได้เลยนะคะคุณดูสิ ต้นไม้คือเยอะมากเลย ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายแล้วก็มีเป็นชื่อแบบชื่อต้นไม้เนาะแล้วก็ชื่อวิทยาศาสตร์ แล้วก็มี QR code ด้วย อันนี้สแกนอะไรคะไทยชนะหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่ค่ะไปสแกนเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับต้นไม้แต่ละต้นนะคะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะ ค่ะ นะคะ ก็คือกดเข้าไปเดี๋ยวน้ำพึ่งลองกดดีกว่าเนาะ
ใช่
นะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็ สแกน QR code แล้วก็กดที่ลิงก์ได้เลย เห็นไหมคะ
แล้วก็จะขึ้นมา
อันนี้ความเร็วจะขึ้นอยู่กับเน็ตละค่ะ <laughs> เน็ตอาจจะช้านิดนึงอ่ะเนี่ยนะคะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบประวัติหรือว่าเป็นที่มาของต้นไม้นะคะสรรพคุณต่างๆเนาะให้ได้ศึกษากันนะคะ อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยฟาร์มที่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ของการเกษตร อันนี้น้องๆก็เป็นคนช่วยทำขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ พอดีพวกเราเล็งเห็นว่าที่ฟาร์มเนี่ยค่ะมีต้นไม้หลายพันธุ์มากที่สามารถเป็นความรู้ให้แก่คนที่เข้ามาได้ค่ะเราก็เลยจัดทำเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับต้นไม้แต่ละชนิดในฟาร์มให้ป้าแดงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคสุดยอดอันนี้ก็คือ
ค่ะ เวลาสมมติว่าป้าแดงให้ความรู้ไปเราก็อาจสแกนแล้วก็อ่านได้สะดวกมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ถูกนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการรวมนะคะ คนหลากหลายวัยหลากหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ Gen Z ปะ
เซนค่ะ
Gen Z เนาะอันนี้จริงๆเนี่ย Gen Y นะคะแล้วก็จะมี Gen X อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมกันแล้วก็เกิดเป็นฟาร์มนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ
แล้วเราก็โชคดี ได้ท่านประธานบริษัทออร์แกนิก อีสานโกโก้จำกัด เป็นคนยกต้นนี้มาแล้วเรามาทำเหมือนทำสาวอะลูก เรียนรู้โกโก้ได้ด้วยอ่ะมาลองอีกต้นสิ
อ่ะ
จำปีลองแล้วลองต้นโกโก้ที่เชิญคุณสุนทรค่ะเชิญค่ะเชิญเจ้าของต้นโกโก้มายืน
ครับสวัสดีครับ
มาสาวๆมาลูกมาสาวๆมา
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้ได้เรียนรู้อ้าวลองกดเข้าไปน้ำผึ้งกดเข้าไปที่โกโก้
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าโกโก้เขาจะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้างนะคะ
เพราะว่า ใช่เพราะว่า signature ที่นี่ก็คือโกโก้เย็น ต่อไปที่นี่จะเป็นแหล่งผลิตโกโก้ปลูกโกโก้แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์โกโก้
นี่
พร้อมทั้งทำช็อกโกแลตในแบรนด์ของ
ใช่ทุกอย่างเลย
ฟาร์มหน้าหลาน
น้าหลานฟาร์มใช่มีไอศครีมช็อกโกแลตมีเจอหรือยังเจอหรือยัง
ใช่ เจอแล้วค่ะ
แล้วเป็นยังไงน้ำผึ้งอ่ะ
ก็เขาก็จะบอกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นชื่อนะคะ
ฮะ
รวมถึงสรรพคุณว่าโกโก้เนี่ยช่วยอะไรบ้างหลายๆคนก็บอกว่าโกโก้เป็นน้ำหวานทั่วไปจริงๆเขามีประโยชน์ด้วยตัวของเขาเองค่ะ
อ่า อ่า
ก็คือว่าจะช่วยลดระดับไขมันในเลือดคอเลสเตอรอลต่างๆเนาะถ้าเรากินถูกเนี่ยแล้วก็กินโกโก้ที่เป็นออร์แกนิกด้วย ก็จะยิ่งดีต่อสุขภาพมากขึ้นนั่นเอง
ใช่
ค่ะ
ดูนักเรียนได้เห็นเร็วๆ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขากำลังแตกใบสวยงามนี่รอสัก 2-3 เดือนเนาะคุณสุนทรเนาะ
ใช่ใช่
น่าจะงามเลยแล้วก็น่าจะมีลูกให้เห็นเร็วๆนี้นี่ยกมาจาก
เดินมาจากจังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์ยกมาจากสุรินทร์ยกจากสวนสุรินทร์มาตั้งไว้ที่นี่เพื่อให้คนขอนแก่นได้เรียนรู้เร็วขึ้น
โอ้โห ค่ะ นี่จริงๆเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นต้นโกโก้เนาะเพราะปกติจะเห็นแต่เป็นเมล็ด
นี่
ที่ทำ
ลองดูโกโก้ต้นเล็กไปดูที่ฟาร์มนู้นดีกว่าไปเยอะแยะเลยไป
อ่ะ โอเคได้เลยนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะเป็นมายังไงทำไมถึงได้นำโกโก้มาอยู่ที่น้าหลานฟาร์มได้อะค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราตั้งบริษัทมาเนี่ยเราเพื่อที่จะต้องการส่งเสริมอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ให้เกษตรกร ซึ่ง ผู้ที่ยัง ไม่รู้ว่าทิศทางโกโก้พืชเศรษฐกิจตัวนี้มันเป็นมาอย่างไร
ค่ะ
ก็พอดีเราก็ คือมาได้รู้จักได้ความคุ้นเคยสนิทชิดเชื้อกับท่านอาจารย์แดง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านอาจารย์แดงก็ท่านก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในฟาร์มน้าหลานฟาร์ม แม้เราก็มาดูตรงนี้เสร็จก็มาคุยกัน ก็ท่านก็ จะทำเป็นโมเดล เป็นศูนย์เรียนรู้ เพราะปลูกมีสวนปลูกโกโก้ให้เรียนรู้ให้ดูเราก็จึงเอาพันธุ์โกโก้มาลงที่นี้
อืม อ่า
เพื่อจะให้เกษตรกรชาวจังหวัดขอนแก่นถ้าต้องการสนใจการปลูกมาอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ก็คือชาวขอนแก่นหรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะคะหรือว่ามาเที่ยวขอนแก่นเนี่ยอยากจะมาดูต้นโกโก้ก็สามารถมาที่น้าหลานฟาร์มได้นะคะเพราะว่าเราก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยส่งเสริมการปลูกต้นโกโก้เหมือนกันค่ะแต่ขออีกนิดนึงนะคะอันนี้ใช่ไหมคะต้นนี้
ครับต้นนี้ต้นโต
อันนี้เป็นมีชื่อพันธุ์ไหมคะ
อันนี้พันธุ์ลูกผสมชุมพรหนึ่ง
อ๋อที่แนะนำไปตอนแรกอันนี้คือไฮไลท์
ครับตัวนี้ ใช่
นะคะแล้วก็ด้านหลังนี่ก็คือมีอีกเยอะเลย
ครับมีเยอะเลย
โอ้เดี๋ยวค่อยกล้องแพนไปละกันนะคะคือมันเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าผลผลิตของโกโก้ก็อยู่ในแก้วนี้แล้วนะคะยังไงสำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณคุณสุนทรมากเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของผักไฮโดรโปนิกค่ะสำหรับผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันจะแตกต่างจากการปลูกผักทั่วไปนะคะก็คือปลูกบนรางที่มีน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญ คนใกล้ตัวน้ำผึ้งเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะว่าในน้าหลานฟาร์มเนี่ยผักไฮโดรโปนิกมีชนิดอะไรบ้างคะ
ค่ะ ที่เราปลูกมี3ชนิดตามออเดอร์ของลูกค้านะคะ ก็จะมี Green Oak
ค่ะ
Red Oak แล้วก็ Kinley
ค่ะ
และตอนนี้กำลังปลูก ผัก กาดแก้วที่ใช้สำหรับ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวของเราข้างหน้า
อ๋อใช่ จะบอกว่าน้าหลาน
โดยเฉพาะ
ใช่ไหมคะ จะบอกว่าน้าหลานฟาร์มของเราเนี่ยปลูกผักไฮโดรโปนิกตอนแรกอะเริ่มมาจากการที่ปลูกแล้วก็ขายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งขายในล็อตใหญ่ส่งร้านอาหารด้วยร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารแบบพวกสเต็กอาหารฝรั่งเนาะหรือบางคนก็จะไปทำเป็นสลัดโรลขายปลีกก็มีลูกค้าย่อยก็มีมาซื้อเป็นทีละโล2โลก็มีหรือบางเจ้าซื้อเป็นแบบ30
ใช่
40 50โลก็มีนะคะ อันนี้คือการที่ฟาร์มของน้าหลานฟาร์มเนี่ยส่งออกทุกวันทีนี้เราก็มีการต่อยอดอีกรอบหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็คือการที่เราเอาผักตรงนี้ไปใช้ในร้านก๋วยเตี๋ยวของเราด้วยนะคะ ใส่ลงไปในชามที่น้ำผึ้งให้ชมกันเมื่อสักครู่นี้บอกเลยว่ากรอบสดอร่อยมากเวอร์นะคะ <laughs> อ่ะน้องๆ อันนี้น้องๆค่ะ
ค่ะ
โอเคสำหรับน้องๆนี่ก็มีการมาแบบ survey ใช่ไหมคะทำแบบโปรเจกต์ด้วยกับคนฟาร์มนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อจะมาทำคอร์สเหมือนคอร์สการเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกที่นี่ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างคะหลังจาก survey ไปเป็นไงบ้างผลที่ได้
ถือว่าแบบ ผลที่ได้คือมีคนสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ที่นี่มากขึ้นด้วยค่ะว่าแบบการปลูกไฮโดรโปนิกเป็นยังไงบ้างแล้วก็เกี่ยวกับการทำรายได้เกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกเพื่อการค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืมเดี๋ยวขอถามอีกคำถามหนึ่งอยากรู้ว่าแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจที่ทำให้น้องๆมาศึกษาผักไฮโดรโปนิกเพื่อการแบบทำโปรเจกต์จบเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคนเราอยากออกมาทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวกันมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็การปลูกผักไฮโดรโปนิกก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำรายได้ได้ดีขึ้นค่ะก็เลยอยากจะ
ค่ะ
ทำคอร์สเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกเพื่อให้ทุกคนที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกเพื่อการค้า
ค่ะ
ได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะอยากจะลองทำขายอยากจะมาศึกษาทางเราก็มีเป็นเหมือนแบบคอร์สสั้นๆสอนด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะคอร์สคือ
เพราะตอนนี้ใช่ไหมคะก็ตามที่ให้น้อง
ค่ะ
ใช่
present ที่เซตมา
ใช่ค่ะเป็นตอนนี้กำลังเซตคอร์สมาค่ะว่ามีสองคอร์สปกติก็จะมีคอร์ส basic กับ advanced ตอนนี้กำลังเตรียมข้อมูลเตรียมตารางในการทำอยู่ค่ะ
ค่ะ โอ้สุดยอดนะคะใครที่อยากจะสร้างธุรกิจนะคะจากผักไฮโดรโปนิกตรงนี้แล้วก็ไปต่อยอดต่างๆนะคะก็เร็วๆนี้นะหลานฟาร์มของเราก็จะมีสอนระยะสั้นโอ้โหตอนนี้สปริงเกอร์คือแบบ real มากค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ฝนตกกลางร่มค่ะ <laughs> จะบอกว่าอันนี้นะคะก็คือผักของเราเนี่ยหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องปลูกบนเขาค้อหรือเปล่าปลูกบนแบบภูเขาบนดอยหรือเปล่าจริงๆเนี่ยทางฟาร์มของเราเนี่ยอยู่ขอนแก่นใช่ไหมคะแดดแรงก็ตามแต่ว่าเรามีการคุมสภาพแวดล้อมเนาะมีการใส่สแลนบังแดดนะคะกันแมลงแล้วก็มีการโปรยน้ำละอองน้ำตลอดเวลาทำให้ผักเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็ทำให้มีรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
อ่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามีโรงเรือนใหม่ใช่ไหมคะเพาะอยู่ทางด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ
ใช่
ได้ค่ะไปเลยค่ะ เข้าไปด้านในทางเข้าอยู่ไหนจ๊ะ เกือบเดินอ้อมแล้วนะเมื่อกี้
อันนี้ยังทำไม่เสร็จ
อันนี้คือใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะ
ใช่ค่ะทำเพื่อการเรียนรู้โดยเฉพาะนะคะ
อ๋อก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเรียงใช่ไหมคะแต่ว่าจุดที่เพาะขายของตัวสวัสดีไฮโดรการ์เด้นนี่ก็คืออยู่ด้านหลัง
ค่ะแต่ถ้าไม่พอก็ใช้ที่ด้วยกันได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอนุบาลหนึ่ง
อุ้ยนี่
จะอยู่ตั้งแต่วันเพาะจนถึงตรงนี้ค่ะประมาณ2 สัปดาห์ พอเขาโตแล้วเราก็จะย้ายมา ชุดนี้เพิ่งย้ายเมื่อคืนนี้ค่ะเราจะเรียกว่าอนุบาล2ก็จะอยู่ที่นี่ตรง2 สัปดาห์หรือคอยสังเกตดูว่าต้นสมควรที่จะย้ายไปอยู่ที่โต๊ะปลูกหรือยัง ก็จะย้ายไปที่โต๊ะปลูก อันนี้เพิ่งย้ายมา2 วัน ก็จะอยู่จนถึง วันที่40ตั้งแต่วันเพาะเมล็ด40 วันก็เริ่มขายได้จนถึง45 วัน ถ้าขายไม่หมด45 วันเราต้องเก็บไว้ในตู้ แต่สำหรับฟาร์มเราไม่ถึง45 วันผักก็หมดแล้วค่ะ
หลังจากที่เราเดินชมนะคะสวนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักผ่อนอีกจุดหนึ่งอีกแล้ว แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือนกระท่อมเนาะแล้วก็มีเป็นแคร่เนาะเรียกว่าแคร่เนาะใช้ในการแบบนั่งพักผ่อนนะคะ สามารถนั่งได้หลายท่านเลยค่ะ แล้วก็ลมเย็นมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนลานกิจกรรมอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ สามารถแบบจัดประชุมจัดอะไรได้แบบมีกิจกรรมสังสรรค์ในแบบกลุ่มคนแบบ5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเดินชมสวนทั้งหมดไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หายาก ต้นไม้เกี่ยวกับการเกษตรพืชเศรษฐกิจ ต้นไม้มงคลโอ้โหเยอะแยะมากรวมถึงการทำเกษตร แบบผสมผสานหลากหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเรายังมีอีกจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปค่ะ ก็คือในโซนของร้านอาหาร แล้วก็คาเฟ่ร้านกาแฟนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำผึ้งขออนุญาตพักให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่พักหายเหนื่อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็นมุมคาเฟ่ค่ะ ก็จะมีขายแบบ น้ำชงนะคะมีไฮไลท์ก็คือตัวโกโก้ คือตอนนี้อยากกินมาก แต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการทำอยู่นะคะ ก็ใครที่อยากจะมาพักผ่อนมา chill out นะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีโซนเป็นโซนห้องแอร์เนาะ แล้วก็สามารถมาดื่มเครื่องดื่มต่างๆของทางน้าหลานฟาร์มได้ด้วยค่ะ โกโก้เย็นชื่นใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทานแล้วนะคะ ใครที่อยากมาทานบอกเลยว่าต้องมานะคะ เพราะว่าตรงนี้เด็ด ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะน้ำผึ้งก็นั่งอยู่ที่โซนร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเขาก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะสั่งได้หมดเลยนะเส้นเล็กเส้นใหญ่เกาหลงเกาเหลาสั่งได้หมดเลยค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้ผลผลิตนี่ค่ะ ดูซะก่อน เอ๊ะนี่ทำไมผักเยอะขนาดนี้แน่นอนค่ะว่าน้าหลานฟาร์มของเรานะคะเขาเน้นเรื่องของผักไฮโดรโปนิกค่ะเป็นผักปลอดสารนะคะแน่นอนว่าในชามนี้เนี่ยก็จะเป็นผลผลิตจากทางฟาร์มของเรานะคะที่เกือบจะทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว green oak ฟิลเล่นะคะถั่วฝักยาวก็จะมีสวนทางด้านนู้นนะคะแล้วก็ต้มยำเนี่ยต้องใส่มะนาวแน่นอนถึงเครื่องนะคะมะนาวก็เป็นจากสวนของเราเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมนะคะจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกพูดจริงๆเลยว่าเนี่ยครั้งแรกเดี๋ยวลองมาดูกันว่าฝีมือของพี่หน่อยเขาเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะคะ โอ้โห คือลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูคือแบบให้เยอะมากเลยนะคะดูสิคะ สั่งเส้นเล็กค่ะเดี๋ยวมาลองกันเลย มาชิมน้ำก่อนอันนี้สั่งเป็นต้มยำน้ำนะคะ ถึงเครื่องจริง เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้พาทัวร์น้าหลานฟาร์มกันแบบคร่าวๆไปแล้วนะคะแต่ว่าใครที่อยากจะไปเห็นในอีกหลากหลายมุมที่เราไม่ได้พาไปดูนะคะก็สามารถมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองค่ะที่น้าหลานฟาร์มจังหวัดขอนแก่นค่ะตั้งอยู่ที่ถนนชาตพดุงซอย 5 นะคะสามารถเข้าได้2ทางค่ะตรงถนนศรีจันทร์ก็ได้ถนนประชาสโมสรก็ได้ค่ะหรืออยากจะมาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของผักไฮโดรโปนิกก็สวัสดีไฮโดรการ์เด้นที่เราพาไปชมนะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีคอร์สมาสอนด้วยและรวมไปถึงธุรกิจใหม่ค่ะกับร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านกาแฟโอ้โหน้าหลานฟาร์มเนี่ยครบวงจรทุกอย่างจริงๆค่ะเอาเป็นว่าไว้เจอกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แฟนเพจนี้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ